อัดพอดี
มีใครได้ยินเสียงผมไหมครับ
เฮ้ยหนูเขินนะคะ
มือครับกูมือ
เมื่อกูเมื่อฮะก็เมื่อ กูสวยละกูสวยละอืมไปจีบกูสวยละ มันด่าว่าแบบกูสวย
อ๋อโดดน้ำเฉยเอ้า
โอ้ยสวยเกินจะโดดน้ำตายห่าเลยเนี่ย
จริง
จริง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยผ่านไปนั่นแน่
นั่นแน่
นั่นแน่
สวัสดีค่ะ
มีใจเหรอหรือมีสูตร
คุณเธอ
นั่นแน่
อยู่หรือเปล่าคะ
ไม่อยู่
หรือเปล่าครับไม่อยู่ฮะ
เนี่ย <laughs> ทำไม
ไม่อยู่นะฮะ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
เกงทิ้งลงทะเลไปซะ
จริง
เออ
มาอีกคนนึงมาอีกคนนึง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วทำให้ใจ
มา ฮัลโหลครับพี่สาวแน่เลย พูดดิ
อืม รู้ได้รู้ได้ หนูเหินนะคะมาใกล้ๆอย่างเงี้ย
เอาชี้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 
เฮ้ยเฮ้ยเออ
มาไหมมาไหมมาไหม ทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้ทำเป็นวิ่งผ่านทรงนี้ทำเป็นวิ่งผ่าน
อืม เดี๋ยวก็หยุดนี่ไง
ดีครับพี่สาวดีครับพี่สาวไหม
เดี๋ยวก็หายก็ไปต่อไปไหนนะ
ทรงนี้ทำเป็นวิ่งผ่าน
โอ้โหวิ่งผ่านเช็คไงเช็คของไง
โอ้โห
โอ้โหเยอะมากเยอะมากมันเยอะมากไปนั่งไหนดี เดินไปถูกเลย
เดี๋ยวก็มีคนมาทัก <laughs> ไม่ได้วิ่งไปไหนหรอกจริง เออ นั่นไงดันไปแล้วหนึ่ง
แต่ทำไมฮะโอ้โห
ตามมาตามมามารู้แล้วรู้แล้ว
อย่าดันหนูนะฮะเดี๋ยวซิลิโคนแตกอะเพิ่งทำมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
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 สนใจอะเนี่ยอันนี้มีตรงมีใจอะเนี่ย
เฮ้ย มีจงมีใจหรือเปล่ามีจงมีใจหรือเปล่า
ทรงมีใจ
มีใจเปล่าฮะอย่ามาหลอก
ทรงมีใจ
อย่ามาหลอกหนูนะฮะ
มีจงมีใจหรือเปล่า
เอออย่ามาหลอก
ทรงมีใจก็บา
อ๋อโอเคมึงจะดันกูตกใช่ไหม น่ะเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ
<laughs>
ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยบ๊ายบายเรียบร้อย
เห็นปะเห็นปะ <laughs> ตกเอง
โง่จังนะ
เฮ้ยมาว่ะ
เออจริง
อ๋อโอเครู้แล้วใคร
ไอ้อีเด็กเหี้ย
ฮัลโหลครับเธอ
ว่าไงขอ
เธอ
ว่าไงฮะว่าไง
ว่าไงขอ
ว่า
<laughs>
ว่าไงฮะคุณสวยเอ้ยว่าไงส
ว่าไงครับเธอ
ชื่ออะไรกันครับสวย
ชิวบอดคอ
หลอกกันอย่างเงี้ยหลอกกันได้ลงคออ่ะ
ทำไมเขาไม่ชอบไม่ชอบหนูเหรอฮะ หนูสวยฮะ
อันเนี้ยเนี่ยจะทำแบบเนี้ยหลอกกันได้ลงคอเลยอ่ะ
สุดหล่อชื่ออะไรขอ
เออหลอกแล้วฮะ
โอ้โห
ผมชื่อ Khaopad ครับ
อะ
ใช่ครับผมชื่อ Khaopad ครับ Khaopad เอ็มครับ
หนูชื่อเธอนี่นะคะ
โอเคครับ
ดีจริง
ชอบหนูไหมฮะชอบหนูไหมฮะ
<laughs>
หนูสวยฮะ
โอ้โห ถ้าเกิดให้ชอบคุณผมก็ยอมดีกว่าครับ
เอ้า
เอา
สวยเกินอะดูดิ
หายหายหายครับหาย
สวยเกินแบบฆ่าตัวตายเลยอ่ะ
เคยได้ยินคำนี้ไหมแบบสวยสวยจนอยากตายอ่ะ
จริงไอ้เฮียทนไม่ไหวโดดตึกตายแม่งเลยละกันโอ้โห
จริงๆโดดแม่งเลยเดี๋ยวแหละ
แบบ ถ้าจะเป็นแฟนเธอเรายอมโดนตึกตายดีกว่า
โอ้โหไอ้เฮียไม่มีกูมีอาชีพ
<laughs>
นี่ วาร์ปได้ครับน้อง มันมา ว่ะกอดคอเป็นไงี
จ ดเย็ดกัดขาเตื้อ
เป็นไง เป็นไง
เออเดี๋ยวถ่ายรูปมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ไอ้
ไม่ไม่
อืม
ไม่มีแฟนไอซีเอาพี่ไปก่อนละกัน
โอ้พ่อไอ้เฮียกินกูแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวข้อ
มันกินกูแล้วอะมันกินกูแล้วอะ
นี่ไง
น่ารักอุเลยอ่ะ
อันนักอู
ไอ้เหี้ยรักกูแล้วเฮียสวยเกินกูหลงตัวเองนะกูสวยมากเลยกูอะ
อันนักอู มันต้องเหงาขนาดไหนอ่ะ
<laughs>
อะไรวะ
ไปที่เดิมที่เดิมที่เดิม
น่า น่ารักอุเลยอ่ะ